สวัสดีค่ะ ใครปวดหลังบ้าง ปวดหลังแน่นหลังเมื่อยหลังนะคะ อยากให้คนดัดให้จังเลย แต่ไม่มีใครดัดไปดัดเองก็ได้นะคะ ตาม Pie Nuan ไปเลยว่าจะทำยังไงปะ เอามื้อนี้ Pie Nuan จะมาพา ดัดหลัง ดัดหลังให้ตัวเองนะคะ ใครเป็นบ้าง ปวดหลัง ปวดหลังแฮงบ่มีคนนวดให้ เนาะ ก็เลยต้องหาวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะหลังจะ ผ่อนคลายได้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาดัดหลังเนี่ย ถ้ามันลั่นแก๊กๆแก๊กๆเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกว่าหลังสบายเนาะ Pie Nuan ก็เลยหาวิธี <laughs> ดัดเองอยู่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ อยู่ตรงโซฟา มันก็แก้ขัดได้ มันก็ลั่นได้ แต่ว่ามันจะเฮ็ดให้โซฟาพัง <laughs> พังไปแล้วหนึ่งตัว Pie Nuan ก็ดัดเองประจำเลย แล้วก็ แต่ว่าไม่ดีเท่า อันนี้แล้วค่ะนี่ไม่ดีเท่าราวไม้นะคะ ราวไม้นี่ดีที่สุด ถึงมันจะแข็ง ถามว่ามันเจ็บไหม มันไม่เจ็บกระดูกเหรอ มันไม่เจ็บนะ เพราะว่ามันเป็นเนี่ย สองเส้นแนว ข้างกระดูกสันหลัง มันก็นูนสูงกว่ากระดูกสันหลังอยู่แล้ว มันก็เลยเวลาเราดัดเนี่ย มันก็เลยไม่เจ็บนะ เดี๋ยว Pie Nuan ดัดให้ดูนะคะ เอาลากออกมาลากออกมา นี่ แบบนี้นะ จะให้ลั่นตรงไหน ตรงนี้ไหม ถ้าตรงนี้ก็ ทำแบบนี้เนี่ยเวลาจะทำ ก็พยายามเอาลงไปให้สุดนะคะเนี่ย นะแล้วก็ เลื่อนมาเลื่อนมา เนี่ยแบบนี้นะคะนะ นี่ อันนี้ดีมากเลยเนี่ยสำหรับราวไม้เนี่ยค่ะดีมากนะ หรือว่าตรงที่ เป็นเก้าอี้ที่นั่งในสวนนะคะ อันนั้นก็ดีเหมือนกันมันก็จะเป็นเราแบบนั่งพาดหลังนะอยู่ข้างหลังใช่ไหมตรง โต๊ะนั่งในสวนนะก็ตัวอย่าง สมมติ อันนี้สมมติว่ามันเป็น เก้าอี้ยาว หรือว่าโต๊ะนั่งยาวนะคะ ที่อยู่ในสวนนะ มันจะอยู่ระหว่างนี้ ไอ้ตรงที่พิงหลังเนี่ยมันจะอยู่ตรงระหว่างนี้มันจะไม่สูงแบบนี้นะ แล้วเวลาเรานั่งเราก็เอาตรงเนี้ยเอาแขนเนี่ยค้ำแบบนี้ใช่ไหม มันจะพอดีกันเลยกับ ตรง ใต้สะบักนะคะใต้สะบักเราจะพอดีเลยนะเป๊ะ แล้วเวลานั่งแบบนี้นะคะก็นั่งเล่นเนาะก็ธรรมดา แล้วพอเราจะดัดเราก็ขยับขยับหน่อย หาช่วงที่ตัวเอง รู้สึกว่ามันเจ็บมันขัดนะคะเราก็ทำเหมือนเมื่อกี้ทำเหมือนพี่รอนทำเมื่อกี้นะถ้านั่งนะคะ ก็เอนลงไปเลยให้สุดนะ เอนให้สุดให้สุดนะคะ อันนี้ก็ช่วยได้ นะมีหลายวิธีที่ ดัดให้ตัวเองได้นะคะก็ไปลองทำดูนะคะบางคนอาจจะ รู้สึกขัดหลังเจ็บหลังแต่ไม่มีใครดัดให้กดให้นะคะ เราก็สามารถช่วยตัวเองด้วยวิธี นี้ได้คือดัดเองนะคะตามราวไม้แบบนี้ ตรงไหนที่เป็นราวไม้หรือเป็นเก้าอี้ ให้มันใหญ่นิดนึงประมาณนี้แหละพอดีนะคะก็ ดัดได้เลยนะ มัน กระดูกสันหลังไม่เจ็บนะ จ้าก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ